มาเด้อพี่น้อง อาต้อยสิพาหุงข้าวแบบบ่รินน้ำเด้อจ้ะเด้อ มึงหันทายไปแล้วลืมกดกล้องจ้ะ อันนี้อาต้อยก็ล้างไปประมาณ3น้ำละจ้ะ มาจ้ะ อันนี้เป็นข้าวหอมมะลิ วิธีการหุงก็บ่ยากเด้อจ้ะ ต่อยก็สิวัดข้าวประมาณนี้ นี่จ้ะ ข้าวได้ประมาณเดี๋ยวอาต้อยก็สิใส่น้ำขึ้นมานิดนึง เบิ่งเด้อต่อยใส่เบิ่ง ถ้าเห็นบ่เห็น ตั้งกับบนข้าว โอเคจ้ะ เห็นว่าหันมันประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวต่อยสิวัดเบิ่ง เห็นถนัดป่ะจ้ะ ประมาณนี้จ้ะ เดี๋ยวต่อยจะเอาน้ำออกนิดนึง ย่านมันแฉะจ้ะ เพราะอันนี้มันเป็นข้าวหอมมะลิเนาะ นี่เลยจ้ะ เฮ็ดง่ายจ้ะ เฮาวัดระดับข้าวแล้วก็เอามือมาวางบนข้าวเนาะ ให้ระดับน้ำเท่ากันเลยจ้ะ แต่ว่าข้าวหอมมะลิเนี่ย อาต้อยแนะนำให้ใส่น้ำน้อยลงไปนิดนึงเด้อจ้ะเด้อ มาจ้ะ เฮาก็ตั้งหม้อถิ่มไว้เนาะจ้ะเนาะ อาต้อยก็สิเปิดไฟปานกลางไว้เด้อจ้ะ แล้วจักหน่อยเฮาก็สิหมั่นมาคนเขาทุก 2-3 นาทีเด้อจ้ะเด้อ มาจากเขาก็เริ่มเดือด เฮาก็สิมาคนกันแป๊บหนึ่งจ้ะ คนกันหน่อยๆเด้อจ้ะ กันบ่ให้เขาติดก้นหม้อเนาะจ้ะเนาะ พยายามเคลียร์เขาให้เสมอกันเด้อจ้ะเด้อ โอเคจ้ะ บัดนี้อาต้อยก็ถือว่าเปิดอีกแล้ว บัดนี้เฮาก็ปล่อยยาวเลยจ้ะ ก็ประมาณ 8 ถึง 10 นาทีเด้อจ้ะเด้อ เดี๋ยวมาเบิ่งกันอีกทีหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งจ้ะ ข้าวเฮาก็เริ่มเดือดแล้วจ้ะ ปิดฝาไว้จ้ะเนาะ เดี๋ยวอีก 5 นาทีอาต้อยจะมาเปิดเบิ่งอีกเทื่อนึง ไฟต้องเบานะจ้ะ เบาค่อนข้างไปทางอ่อนนิดนึง เพราะคันซั้นเดี๋ยวก้นหม้อเขาสิไหม้เนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ ของเฮาก็เริ่มสิได้แล้วเนาะ ข้าวเฮาก็สิปล่อยให้เขาเดือด จนกว่ามันสิบ่มีฟองฟุดๆขึ้นมาเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวปิดฝาไว้ต่อจ้ะ มาจะครบ 10 นาทีแล้วเนาะ ที่เฮาหุงไว้ แล้วต่อจะมา จั่งใดพี่น้องงามบ่นี่ แล้วต่อจะมาคน ปล่อยอีกนิดนึงเนาะจ้ะเนาะ มันจะเม็ดเขา อาต้อยใส่น้ำเยอะไปนิดนึงจ้ะ ถ้าผู้ใดหุงเป็นข้าวหอมมะลิเนาะ อาต้อยแนะนำจ้ะ ให้ใส่น้ำน้อยลงกว่าที่อาต้อยใส่ไปอีกนิดนึงจ้ะ แต่ก็ถือว่าโอเคเนาะจ้ะเนาะ เม็ดงามอยู่จ้ะ แล้วอาต้อยสิปล่อยถิ่มไว้อีกประมาณ 3-4 นาทีเด้อจ้ะเด้อ มาจ้ะโอ้ยควันห่วยๆข้าวเฮาก็เสร็จแล้วจ้ะใส่เวลาหุงประมาณ15เกือบ20นาทีเนาะจ้ะเนาะ กะกะกันเอาจ้ะพี่น้องจ๋าเวลาเพราะว่า มันแล้วตัวเฮาหุงมากหุงน้อยเนาะ ถามว่าข้าวเขาสวยบ่เม็ดสวยมากเลยจ้ะแต่นี่มันยังบ่ละอุเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวต่อต้องปล่อยให้เขาละอุนิดนึงจ้ะนี่จ้ะ ต่ออยาก โชว์จ้ะเม็ดข้าวสวยมากๆเลยจ้ะอันนี้หุงแบบบ่รินน้ำเด้อจ้ะเด้ออย่าลืมด้วยจ้ะพี่น้องจ๋ามาคลิปนี้ ก็อย่าลืมด้วยจ้ะกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อกำลังใจอาต้อยนำแน่เด้อจ้ะเด้อคลิปนี้อาต้อยต้องลาไปแค่นี้ก่อนละจ้ะหวัดดีจ้า